จะเหนียวเหนียวนิดๆนะ คนผัดผัดไม่เก่ง ชอบมาก จำปา ใบมันเริ่มแก่แล้ว อืม เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนเกิดวันไหนอะชอบกินผักมากที่สุด ให้ทาย คำตอบคือคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์เนี่ยจะชอบกินผักมากที่สุด ผักอะไรก็แล้วแต่ จะกินผักผักเก่ง เรื่องผักสดๆนะ อืม คนเกิดวันอะไร ชอบกินผักดองมากที่สุด กินผักดองกินส้มตำ อืม ชอบกินเห็ด ให้ทาย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอบคำตอบนะ คือคนวันพุธ คนวันพุธเนี่ย จะชอบกินเห็ด ชอบกินของหมักของดอง ชอบกินผักดอง ชอบมาก ตรงไหม ถ้าเกิดวัน พุธกับวันจันทร์ เอ้ยวันพุธกับวันอาทิตย์มั่ง อืม แล้วคนเกิดปีอะไรชอบกินผัก เออ ปีกระต่าย ยังไม่ได้ทายเลยเหรอ เออ ปีที่เป็นสัตว์อะ มันก็สัตว์ทุกตัวเนาะ เอาอะไรอะ ปีกระต่าย ปีหนู ปีลิง ปีไก่ ปีวัว ปีอะไรอีกมั่ง ชวดฉลู เถาะ มะเมีย ปีม้า มะแม ปีวอก ปีละกา ปีจอ ปีกุน แต่หมูเนี่ย กินได้ทุกอย่างนะ รู้ไหมว่าหมูก็กินซากเนื้อซากอะไรเหมือนกันนะ เขากินทุกอย่าง ทีนี้ จะไปจีบสาวจีบหนุ่มที่ไหน ก็ดูด้วย ว่าเขาชอบกินอะไร ถ้า ไปสั่งแต่ผักมางี้เขาเกลียดตายนะ <laughs> ทีนี้ เพื่อนๆสงสัยไหมว่า ดาวอะไรใช้แทนผัก เออ ดาวพุธ วันพุธน่ะสีเขียว ผักก็เลยเป็น ดาวพุธ แต่มันก็จะมี detail มีรายละเอียดอีกนะ ผักเฉพาะ ผักรสขมรสหวานอะไรเงี้ย อืม แซ่บ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคุยเวลากินข้าว อืม ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วไม่เหลือ คุยแหลก คนที่ดูดวงกับเราอะจะรู้ พูดน้ำไหลไฟดับ เรามาดูไลฟ์สดก็ได้ค่ะ เดี๋ยว ไลฟ์สดอยู่ พูดเป็นต่อยหอย